ไม่คิดเลยว่าประธานคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาของชู่กรุ๊ปกลับเป็นคนที่สวยสุดแสนอ่อนหวานแบบนี้
เธอเกิดคนนี้มาจากไหนกันถึงได้ขึ้นมาเป็นประธานฉูกรุ๊ปได้
ทำไมเป็นเธอล่ะ
เซียงเซียงของเราเพิ่งขึ้นเป็นประธาน ต่อไปนี้ก็ช่วยแนะนำเธอด้วยนะ
แน่นอนครับ ไม่ทราบว่าประธานคนใหม่จะเรียกอย่างไรดี
ซ่งเซียง เธอจะเป็นประธานของฉูกรุ๊ปได้ยังไง เธอเป็นแค่คนจากชนบทเท่านั้นเองนะ
เซียงเซียงได้ขึ้นเป็นประธานฉูกรุ๊ปจากการตัดสินใจของคณะกรรมการ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องสงสัย
ใครไม่รู้บ้างคณะกรรมการของฉูกรุ๊ปเป็นที่ที่ตระกูลฉูตัดสินใจทั้งหมด แต่ไม่คิดเลยว่าท่านประธานฉูจะให้คุณซ่งขึ้นมารับตำแหน่งที่สำคัญแบบนี้ ถ้าเกิดคุณซ่งนั่งตำแหน่งนี้ไม่ได้ ก็จะไม่เหมือนกับการเผาเธอไปเลยเหรอ
ซ่งเซียง
ประธานใหญ่ไม่ข้อเสนอเหรอคะ
คุณคิดว่าเป็นประ ธาน คุณคิดว่าเป็นประธานกลุ่มมันง่ายขนาดนั้นเหรอมันง่ายจริงๆเหรอ ไม่ใช่คุณแค่จัดการประชุมและการนัดพบชงกาแฟแล้วก็จบกันสิ่งที่ต้องการคือ
ทำไมเหรอคะ ในใจของประธาน คิดว่าฉันจะเป็นเลขาไปจนตายอย่างนั้นเหรอ ที่แท้แล้วนอกจากตัวตนของฉันทักษะการทำงานของฉันก็ไม่เคยถูกเล็งเห็นเลย
แต่คุณนอกจากทำงานเป็นเลขาให้ฉัน คุณเคยทำงานอะไรอีกบ้างล่ะ ท่านประธานฉูใจกว้างจริง ตำแหน่งประธานกลุ่มก็ให้ได้ง่ายๆแต่ว่าคุณเคยคิดไหม การที่คุณทำแบบนี้ มันจะทำให้เธอถูกอยู่ในจุดที่ลำบาก
นี่คุณมากังวลเรื่องนี้แทนพวกเราเหรอ
เธอก็เคยเป็นคนออกจากตระกูลหยาน ฉันกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะทำให้เสียชื่อเสียงของฉัน
สบายใจได้ค่ะ ถ้าเกิดวันนั้นมาถึงจริงๆ ฉันจะชี้แจงเอง ว่าฉันกับประธานหยาง ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกัน และจะไม่เกี่ยวข้องกับฉูกรุ๊ปอีกตลอดไป
พอแล้ว หยุดพูดเถอะ
ท่านประธานหยานนี่ขี้ระแวงจริงๆ ช่างเห็นแก่ตัว ดีจริงที่เซียงเซียงออกมาได้
ท่านประธานชู่ไม่กลัว เธอออกจากฉันไปได้ยังไง เธอก็จะออกจากคุณแบบนั้นนะ ในโลกนี้มีคนรวยเยอะมาก ไม่มีขาดคุณหรอก กลัวแค่คนบางคนอาจจะ
ความทะเยอทะยานไม่เล็ก
ประธานหยานไม่ต้องห่วงหรอก แทนที่จะกังวลเซียงเซียง คุณควรดูแลคู่หมั้นของคุณให้ดีมากกว่านี้นะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะโดนรังแกเอาได้ เซียง เราไปกันเถอะงานประมูลจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวฉันแนะนำเพื่อนร่วมงานให้
ลี่ฮั่น